จะคมมาทำอะไรครับมา อาคมจะมาปลูกกล้วยเหรอ ปลูกกล้วยเหรอ นี่เรามาปลูกกล้วยมาฮอยกันทุกคน ปลูกกล้วยมาฮอยเพิ่มสองต้นนี่เป็นต้นที่ชำ หัวกล้วยไว้ในกระถางนะทุกคน นี่ ขุดหลุมแล้ว ถากหญ้าออกเรียบร้อยอ๋อใส่ผักบุ้งใส่ผักบุ้งแน่ ไม่มีสูตรอะไรมากมายทุกคน ที่จริงแล้วขุดฝังเลยแหละแล้วค่อยมาดูแลทีหลัง <laughs> ถ่ายขี้เกียจอ่าอันนี้อันนี้โอ้โหมันอันนี้ผักบุ้งในสระมันเยอะ ก็เลยเออใส่ผักบุ้งหน่อยสักสักสักนิดนึง นี่นี่ได้มาฮอยมาลงเพิ่มสองต้น ก็คือแถวเนี้ยจะลงมาฮอยเพิ่มห้า เออก็มีคนถามมาว่ามีหน่อกล้วยมาฮอยเพิ่มหรือยังตอนนี้จริงๆแล้วคือมันก็ ก็มีแหละแต่ยังไม่อยากแบ่ง <laughs> นี่แน่ เอาจริงถ้าแบ่งก็แบ่งได้หน่อหนึ่งตอนนี้แต่เราจะขยายเพิ่มไงยังยังอยากมีเยอะอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมค่าส่งทุกคน มีหนึ่งหน่อเท่านั้นถ้าจะเอานะแบ่งให้สวยๆเลยหน่อหนึ่ง เพราะว่าเราจะปลูกเพิ่มห้าต้นสิบต้นนี่แหละก็ปลูกไปเรื่อยๆนะ ใครอยากได้กล้วยหอมแฝดนะ ลักษณะพิเศษมันจะตรงนี้ทุกคนนี่ ดูดูนี่ คอมันจะแตกๆแบบนี้นะมาหอยเพราะว่า เป็นหน่อไอ้เนี่ยมันจะแตกๆตรงนี้เพราะว่า เวลาเขาเขาออกแบบแบบปีแบบออกปีออกอะไรมันจะแทรกกันขึ้นมาอย่างเงี้ยจะเป็นซ้อนๆแบบเนี้ยคอคอกล้วยนะ จะประมาณนี้แหละ มันจะเป็นคอซ้อนๆ เพราะว่ามันเป็นแฝด ก็คือแฝดมันมีหลายมันมีหลายแบบบางทีมันมันแฝดที่ต้นนะ เหมือนหนึ่งหน่อเงี้ยมันขึ้นมาเงี้ยมันจะมาแตกต้นออกเป็นสองเออถ้าถ้าแฝดที่ต้นแล้วบางทีเอ่อ ตรงตรงงวงมันเนี่ยตรงปีมันเนี่ยมันจะไม่แฝดก็มีแต่ถ้าต้นเดียวขึ้นไปเลยเงี้ยไม่แตกแฝดปุ๊บ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะแฝดมันจะมันจะแทรกมาตามกิ่งนี่แหละเวลาเวลาแทงปีมันจะแทรกว้ายลวง จะแทรกมาตรงนี้ทุกคนนี่แทรกมาตามคอมันเนี่ยคอที่เป็นลักษณะมันเนี่ยมาหอยจะเป็นประมาณนี้นะ นี่ จะเป็นคอแปลกๆเหมือนอ้อยไม่แข็งแรง โอเค ใส่ลงไป อะไรก็ไม่มีวันนี้ถากหญ้าคาออกทุกคน หลายคนบอกว่าเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันกับหญ้าเมื่อไหร่จะคิดว่าหญ้าไม่ใช่ปัญหาของพืชดูสิสะเดาตายไปร้อยต้น หญ้าคา มันไม่ใช่ปัญหาทุกคนมันเป็นศัตรู ไม่ต้องเจอยาฆ่าหญ้าแบบนี้เนาะ ต้องยอมแล้วยอมแพ้ขุดก็ไม่ไหวแล้ว ต้องยอมใช้ยาฆ่าหญ้าในแปลงสะเดาเนี่ย ว่าเราก็ลองมาแล้วแหละแล้วก็อะไรนะไอ อ่านั่นน่ะ ปุ๋ยยูเรียผสมเกลือใช่ไหม ฉีดเข้าไปแป๊บหนึ่ง ขึ้นมาแม่งามกว่าเดิม อ่านอกเรื่องไปเรื่องยาคาทั้งนั้นโอเคทุกคน ประมาณนี้บรรยากาศ การปลูก กล้วยมาฮอยกล้วยหอมแฝดเพิ่มอีก นิดนึง ขุดไว้ขุดไว้สี่ห้าหลุมหกหลุม กับหักมุกเอาหักมุกมาเพิ่มด้วยก็คือจะเพิ่มหมดแหละสี่ห้าสายพันธุ์ กล้วยเรายังไม่พอประมาณนี้ ประมาณนี้ไหม ประมาณนี้ไหมครับลูกพี่ครับ